สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เช้านี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้ ซึ่งวันนี้ก็จะมาติดตามในเรื่องของเกี่ยวกับการบิดตัวนะครับ เกี่ยวกับการบิดตัวของทุเรียน ซึ่งทุเรียนต้นนี้ผมได้ทำคลิปไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับการพัฒนาจากกิ่งข้างกลายไปเป็นกิ่งกระโดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามกันหลังจากที่ผ่านมาสองเดือน นี่นะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ จะ มีการตัดกิ่งออกบ้างนะครับสัก สองสาม กิ่งนะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะครับเพื่อน ไปดูกันนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็จะเป็นที่ว่าตอนนี้อายุ ย่างเข้าเดือนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนที่ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับเพื่อนๆสิบเก้าเดือนผมทำไปแล้วนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการหมุนตัว ก็คือแต่ก่อนที่ปลูกใหม่ๆก็ ความสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเจ็ดสิบเซนติเมตรนี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็เริ่มหมุนตัวนะครับตรงนั้นนะครับปีนิดๆนะครับเขาหมุนตัว ตอนนี้ย่างเข้าเดือนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็หมุนตัวใกล้ที่จะเป็นทรงพุ่มที่รอบตัวแล้วนะครับ แต่ก่อนก็เป็นลักษณะเป็นแบนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเครื่องไม้บวกนะครับเหมือนจะตัดมาอย่างนี้นะครับเหมือนจะตัดมานะครับ วันนี้ก็จะมีการตัดกิ่งออกบ้างนะครับเพื่อน ให้เพื่อนดูกิ่งนี้นะครับ ก็ตัดออกเรื่อยๆนะครับทุเรียนค่อยๆแต่งไป อย่างกิ่งนี้นะครับเพื่อนนี่นะทีแรกผมก็ตัดคิดว่าจะมาทางนี้แหละแต่ว่าดูๆแล้วนะครับ มันคงจะไม่ได้วันนี้จะตัดออกก็คือกิ่งนี้ กับกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้มันซ้อนมันซ้อนกับกิ่งนี้นะครับมันซ้อนกันเนี่ยนะครับมันไปที่ทางเดียวกันทีแรกก็ยังไม่ตัดวันนี้จะตัดออกนะครับแล้วก็จะมีกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งด้านล่างเนี่ยครับเพื่อนๆนี่นะที่ผมว่าปล่อยไว้ก่อนเนี่ยวันนี้จะตัดออกนะครับมันไปเบียดกับกิ่งนั้น ระยะห่างนะครับระยะห่างก็คือ มันก็ ดูดูตามแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดกิ่งนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆตัดเลยนะครับนี่ ตัดออกไปนะครับนี่ แล้วก็กิ่งนี้ก็จะตัดตัดออกเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะตัดออกเลยนะครับเหมือนกันนะครับตัดออกไปนะครับ นี่นะครับ ตัดออกไปแล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่วนกิ่งกิ่งด้านบนเอาไว้ก่อนนะครับกิ่งกิ่งด้านบนเนี่ยเนี่ยนะครับมันเหมือนจะเบี่ยงเบียงกันมาเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับอรอรอดูก่อนนะครับ อ่านี่ครับเพื่ออ่าเพื่อนๆตัดออกแล้วนะครับนี่นะ นี่ อ่ะ พอดูโดยรอบนะครับ ส่วนกิ่งล่างเนี่ยเหมือนจะยืดยาวนะครับ ยืดยาวมาก แต่ก็มาดูทรงพุ่มฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันก็อ่า พอได้นะครับเพื่อนมันก็อ่า เหมือนจะอ่า ได้ทรงพุ่มอยู่นะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็แตกยอดอ่อนเนี่ย เยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูกิ่งนี้นะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้อ่าคลิปก่อนผมได้ทำไปก็คือปล่อยไว้ก่อนเห็นไหมครับ อ่ามันจะใกล้กันอ่าแต่มันจะเบี่ยงกันอยู่ แต่ว่ามันมันสามกิ่งนี้มันมันนั่นเกินเกินไปนะครับ แล้วก็กิ่งนี้กิ่งนี้มันจะมาด้านนี้นะครับ มันจะมาด้านนี้ อ่าผมก็เลยจะตัดออกนะครับ มันมาเบียดกับกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ซึ่งกิ่งนี้ ซึ่งกิ่งนี้มันจะมาฝั่งนี้มันจะออกทรงพุ่ม วันนี้จะตัดกิ่งนี้ออกนะครับเนี่ยเนี่ย ยอดออกเยอะเลย แต่ว่าก็ก็ต้องตัดนะครับ ไม่เป็นไรตัดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูมุมนี้ อ่ะนี่ตัดนะครับ อ่ะนี่นะครับ เนี่ยผมตัดเลยนะครับ นี่ ตัดออกเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ตัดออกไปเนี่ยมันจะห่างแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะนี่ นี่ตัดออกสามกิ่งนะครับ วันนี้ อ่าแล้วจะให้เพื่อนๆดู แล้วจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่ เรามาดูกันเนี่ยกิ่งนี้ นะครับ กิ่งนี้ที่ผมตัดออกไปตัดออกกิ่งนี้ออกไปก็คือเนี่ยมันมาแล้ว กิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยกิ่งนี้มันห่างกันนะครับ ห่างกันประมาณเกือบห้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่า แล้วก็กิ่งนี้นะครับ อ่ากิ่งนี้ กับกิ่งที่ตัดออกไปนะครับสองกิ่งเนี่ยนี่ครับ มันเหมือนจะมาทางเดียวกันเนี่ยผมก็ตัดออกไปแล้วนะครับนี่นี่ มันก็เริ่มห่างนะครับเพื่อนนี่นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นี่วันนี้จะตัดออกสามกิ่งนะครับ นี่ ดูมุมนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สองกิ่งนี้มันจะมันจะ มันจะบิดคนละฝั่งแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ มันจะมาฝั่งนี้อ่าตัวนี้ มันก็จะมาฝั่งนี้แล้วนะครับ เพื่อนนี่นะ อ่านี่นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาตัดออกนะครับ ตัดออกให้โปร่งๆแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าย้อนแสง ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ อ่าส่วนกิ่งด้านบนอ่ากิ่งด้านบนเนี่ยนะครับ กิ่งด้านบนอย่างนี้นะครับ กิ่งนี้ มันก็กิ่งนี้มันก็ไปทางโน้นอยู่ แต่กิ่งนี้มันจะมาฝั่งนี้อ่าก็ปล่อยไว้ก่อน นะครับ ปล่อยไว้ก่อนอ่าด้านบนค่อยไปว่ากันนะครับ อ่าปล่อยเวลาไปอีกนะครับอ่าเลี้ยงไปอีกสักพักนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ตัดออกไปเรื่อยๆค่อยๆตัดออกไปไม่ต้องใจร้อนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกกิ่งนะครับผมจะเลือกกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายาม เอาข้างล่างเนี่ยตัดข้างล่างเนี่ยให้มันได้แบบ กิ่งให้มันได้ระยะกันก่อนนะครับ ส่วนด้านบนค่อยไปว่ากันอีกที นะครับเพื่อนนี่นะ เป็นทุเรียนที่ว่าอายุย่างเข้าเดือนที่ยี่สิบเอ็ดต้นนี้ก็ผมก็ทำคลิปบ่อยนะครับแต่ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการทำ สวนคนเกษตรมือใหม่ครับผม นี่ครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับสวัสดีครับ